สวัสดีครับ ผมโทนี่ภัสกร ผุยพงศ์ วันนี้มีความยินดีครับเป็นอย่างมากๆเลยที่จะมานำเสนอเรื่องราวดีๆแบ่งปันกันนะครับเพื่อให้สังคมนี้ได้มีอะไรดีๆอีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่ บอกได้เลยว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ ในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับหลายคนก็บอกว่าต้องมีเงินหลายคนก็บอกว่าต้องมีนั่นต้องมีนี่นะครับต้องมีแรงต้องมีกำลังต้องมีนั่นนี่ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่ผมมองนะครับผมมองไปถึงเรื่องที่จะทำให้เราทำธุรกิจได้แบบสำเร็จแล้วก็ ยั่งยืนได้นะครับนั่นคือเรื่องของคุณธรรม นะครับนั่นคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจทุกธุรกิจเลยนะครับไม่เฉพาะแค่เครือข่ายขายตรงเท่านั้น วันนี้ครับเรามี เรียกได้ว่า ครูของ นักธุรกิจเครือข่ายเลยทีเดียวนะครับเป็นครูที่ ผู้ยิ่งใหญ่ นะครับนั่นก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งเป็นครูที่ยิ่งใหญ่และถือว่าเป็น ต้นกำเนิดนะครับของ เครือข่ายขายตรงก็ว่าได้เพราะอะไรครับ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ ท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้ ตรัสรู้และเริ่มต้นนะครับที่จะ เผยแพร่เครือข่ายแห่ง สัจธรรมนะครับ เริ่มต้นจากปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับแต่ก่อนพระพุทธเจ้ามี ห้าสายด้วยกันนะครับ และ ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีนะครับคำสอนของท่านไม่เคยเก่าเลยนะครับและสามารถที่นำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะครับวันนี้ครับเราจะมาจับประเด็นตรงที่ว่า พระพุทธเจ้าสอนทำขายตรงได้อย่างไรนะครับ บทความชิ้นนี้นะครับข้อความเหล่านี้นะครับผมประยุกต์มาจากข้อมูลจาก อีบุ๊ก นะครับที่ชื่อว่าตอบเขาอย่างไรดีไม่เสียทีเป็นชาวพุทธของท่านพุทธทาสภิกขุนะครับก็ต้องขอบคุณท่านพุทธทาสภิกขุมากๆทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นครูของผมอีกคนหนึ่งที่ผมเคารพและนับถือเป็นอย่างยิ่งเรามาดูกันนะครับว่าพระพุทธเจ้าสอนทำขายตรงอย่างไรนะครับแล้วเราจะต้องนำหลักธรรมนะครับหลักปฏิบัติเหล่านี้ไปปฏิบัติยังไงถึงจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงได้อย่างยั่งยืนได้ หลักการแรกนะครับเรื่องของทางสายกลางนะครับทางสายกลางเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับ การทำอะไรก็แล้วแต่นะครับธุรกิจทุกอย่างนะ ถ้าเรามุ่งมั่นทำด้วย สิ่งที่เรียกว่า ความเข้าใจ นะครับมีหลักการตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คือ ควยเป็นคำย่อนะครับนะครับเริ่มจากการคิด วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับ นะครับ พูดง่ายๆครับก็คือการความเริ่มจากความเข้าใจนะครับคิดความเข้าใจครับ วิเคราะห์คือประเมินผลนะครับแล้วก็แยกแยะคือการตัดสินใจนะครับและเราก็นำไปสู่เรื่องของการ ทำแบบพอประมาณนะครับแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไปบางคนมุ่งมั่นตึงเกินไป ก็เหนื่อยนะฮะเหนื่อยเสร็จแล้วก็ท้อท้อแล้วก็เลิกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบพอดีพอดีนะครับหรือบางคนหย่อนเกินไป ทำวันนี้อีก แปดวันถึงทำใหม่โอ้โหอันนั้นนะครับจะสำเร็จก็ยากเพราะฉะนั้นเราต้องหาความ ทางสายกลาง พอประมาณทำอย่าหยุดนะครับทำแบบ อึดนะครับยืนระยะเวลาได้ยาวนานเหมือนกับนักวิ่งมาราธอนนะครับ และก็สิ่งสำคัญนะครับการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยควรจะเลือกขนาดธุรกิจที่เหมาะสมกับตัวเองนะฮะแล้วก็ใช้สินค้าแล้วก็เรียนรู้ให้มากนะครับเขาบอกว่าคนที่สำเร็จนั้นอย่าปฏิเสธการเรียนรู้ครับใครปฏิเสธการเรียนรู้อย่าหวังเลยนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นหลักการแรกที่พระพุทธเจ้าสอนในการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงก็คือยึดมั่นในทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะครับ อย่างที่สองครับสิ่งที่สำคัญหลักการที่สองก็คือการพึ่งตนเองนะครับ ตระหนักให้ซึ้งถึงคำว่าธุรกิจของตัวเองนะครับเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยหลักปรัชญาเนี่ยเราได้บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นธุรกิจของตัวเองลงทุนก็ต้องลงทุนเองวางแผนเองทำเองประเมินเองนะครับแต่ข้อดีก็คือว่ามันมีที่ปรึกษานะครับแล้วก็มีคนที่จะมา ร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราทำให้เราเนี่ยมีลู่ทางมีแนวทางที่จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือเราเรียนจากความสำเร็จของคนอื่นนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะฮะ อย่ารอที่จะสำเร็จนะครับเราต้องเริ่มทำเริ่มออกเดินทางจึงจะสำเร็จนะครับ หลายคนบอกว่าจะต้องรอให้ดวงเปิดก่อนดวงดีก่อนถึงจะทำนะครับอันนั้นใช้เวลานานเกินไป ถ้าเราเริ่มต้นตัดสินใจแล้วปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จแล้วแล้วเราก้าวตั้งแต่วันนี้ครับผมเชื่อมั่นว่า ความสำเร็จเนี่ยมันจะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกทีนะครับแต่ถ้าเราไม่เริ่มเลยครับความสำเร็จก็จะมีห่างออกไปห่างออกไปแล้วเราไม่ไม่มีวันถึงสักทีนะครับ ที่สำคัญครับการพึ่งตัวเองของเราเนี่ย เวลาเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ครับเราเกิดปัญหาขึ้นหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับเราต้องคิดเสมอว่าเราเองเนี่ยอยู่ในระบบอยู่ในกระบวนการของการเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเรา เองเราก็เป็นตัวปัญหาเหมือนกันเราต้องนึกอย่างนี้นะครับเพื่อที่อะไรครับเราจะต้องเริ่มต้นมองจากตัวเองเองก่อนว่าเอ๊ะเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเราคิด ผิด ผิดทางหรือเปล่าจึงทำให้เกิดการ มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับเราจะต้องเอาตัวเองนะครับเข้าไปอยู่ในปัญหาด้วยและเราก็จะเริ่มต้องเริ่มต้นแก้จากตัวเอง นะครับ แล้วระลึกเสมอว่าเราคือบอสนะครับเราคือเจ้าของธุรกิจครับเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองให้มาก นะครับ หลักการต่อไปครับ คือหลักการที่ เรียกว่าทุกอย่างมีเหตุเป็นแดนเกิดนะครับคำพระท่านจะบอกว่าอธิปัจจยตานะครับ แน่นอนครับทุกอย่างมีเหตุเป็นแดนเกิดนะครับถ้าเราไม่สร้างเหตุให้เอื้อต่อความสำเร็จแล้วความสำเร็จมันก็จะไม่มีวันสำเร็จแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จเราก็ต้องมีเหตุที่เราจะสร้างเพื่อความสำเร็จได้นะครับเริ่มจากการตั้งเป้านะครับ วางแผนแล้วก็ลงมือ ทำแต่ถ้าไม่มีการตั้งเป้านะครับไม่มีการวางแผนไม่ลงมือทำนะแน่นอนครับ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ อยากรวยแต่คิดแบบคนจน จะรวยได้ยังไงนะครับ อยากรวยอยากรวยแต่ทำแบบคนจนมันจะ รวยได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอยากรวยแล้วจะต้อง คิดแบบคนรวยทำแบบคนรวยนะครับ เราต้องศึกษาคนรวยนะครับ แผนการตลาดดีดีไหมดีครับบางคนฟังโอ้นอนไม่หลับแต่ไม่ทำตามแผนการตลาดที่เขาวางไว้จะสำเร็จได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเหตุก็คือ เหตุก็คือเราต้องทำให้เกิด นะครับ หลักการต่อไปก็คือเรื่องของ การละความชั่วทำความดีนะครับรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ครับ สิ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดสำคัญหลายคนใน ระหว่างที่เข้ามาในวงการเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะครับเป็นคนที่เรียกว่าดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่บางทีเราหลงนิดนึงนะครับเราหลงเรื่องของโดยเฉพาะตอนที่ไม่มีเงินเนี่ยเป็นคนดีนะแต่พอมีเงินขึ้นมาเนี่ยหลายคนกลับกลายเป็นอะไรไม่รู้บังตานะครับเราก็โทษเขาไม่ได้เพราะว่า มันเป็นความความหลงที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็ทำให้ บางคนมีเงินก็ คิดไปแบบอื่นอีกนะครับคิดไปในทางที่ไม่ดีนะครับความโลภก็เริ่มเข้าครอบงำนะครับแว่นตาที่เคยกลายเป็นสีขาวกลายเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยึดมั่นในคุณธรรมที่นำพาธุรกิจ ให้ยั่งยืนได้นะครับ หลักธรรมความสำคัญความซื่อสัตย์สุจริตการปฏิบัติตัวให้ สม่ำเสมอนะครับเราเคยดีกับ คนที่เราชวนมายังไงเราก็ต้องดีกับเขาแบบนั้นนะครับต้องดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะนี่คือสิ่งสำคัญ และก็ให้ระลึกถึงบาปสิบประการนะครับของเครือข่ายขายตรงนะครับที่เราเคยคุยกันมาประจำยกตัวอย่างเช่นอย่างไม่ขายตัดราคานะครับไม่ละเลงขนมเบื้องด้วยปากนะครับนั่นก็คือไม่ใส่ร้ายคนอื่นนะฮะหรือแม้กระทั่งอีกหลายๆบาปที่เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับตรงนี้ก็ต้องละความชั่วนะฮะ หลักการต่อไปครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเป็น เป็นเรื่องที่จะนำพาชีวิตของทุกท่านเนี่ยนะครับที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยไปสู่ ความสำเร็จที่ยาวนานยั่งยืนมากขึ้นนั่นคือเรื่องของสตินะฮะ ต้องมีสติเตือนตัวเองนะครับ สตินี่เหมือนเหมือนกับรถวีวอวีวอวีวอนี่รถวอนี่ครับเตือนเราอยู่ตลอดเวลาครับว่าสิ่ง ทั้งปวงนี่ไม่เที่ยงนะครับ อย่าประมาท เหมือนกับคำพระท่านว่าไว้เป็นโลกโลกธรรมแปดนะครับนะคือมีเสื่อมลาภมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ถ้ามีแล้ววันวันต่อมาอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ทุกอย่างมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เรียกได้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการรู้จักวางแผนสำรอง และระมัดระวังในการทำธุรกิจ เหมือนกับทางธุรกิจเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าควรจะเก็บไข่ไว้ในหลายๆตะกร้านะครับ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าแตกไข่แตกในตะกร้าใบหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ยังเหลืออีกตะกร้าใบอื่นที่เราจะนำมา สำรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นสตินะครับ เราจะต้องระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับ และก็ท้ายที่สุดครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จด้วยพลังแห่งสติและความดีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านบรมครูอันยิ่งใหญ่ของเรานั่นคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ที่ได้ให้ แง่คิดดีๆให้ปัญญานะครับ ให้สติกับเรานี้ได้คิด เรื่องที่จะนำไปยึดปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คาดหวังว่าทุกท่านจะนำตรงนี้นะครับ ไปยึดถือปฏิบัติ แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จได้แบบยั่งยืนยาวนานครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยพลังสติและความดีอีกครั้งหนึ่งครับ ผมโทนี่ต้องลาไปที่นี่ก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ